แก้ว
โอ้ครับ
อืม วัดเพิ่นสิมาวัดภูเขาแก้วมาหลวงปู่โชตินะ
โอ้ผม
อืม
สุมาตุเมพันเตสังโฆ อาริโยจะจารุวังโสจะจิรปุญโญจะอายัสสมโตติสารัสสะอุปสัมปดาเปคา ยะ
อนุสิทธาเต
ยะดิสังสติ สุมาตุเมพันเตสังโฆ อาริโยจะจารุวังโสจะจิรปุญโญจะอายัสสมโตติสารัสสะอุปสัมปดาเปคา อนุสิทธาเตมยายดิสังคัสสะปะตะกัลลังอาริโยจะจารุวังโสจะจิรปุญโญจะอากัจเชยุงอากัจฉทา
เนี่ยเย็นนี่พระเท่าไดเหรอ หลังจากกฐินแล้ว
ยังบ่ทันได้เช็คแน่นอนผมแต่ว่า
อืม
น่าจะ290ถึง
เออ
สึกไปหลายอยู่สึกไปเกือบ20
โอ้สึกเกือบ20เป็นเรื่องปกติ
ผม
แต่พระก็หลายคือเก่าอยู่
โอ้ยก็มีสิร้อยนี้ก็มีจับเด็กกลางทางก็มีผมยัง
เออ แม่นบ่
สารพัดเนาะเอาแต่บาทน้อยเดียวยัง
ไม่ ถ้าร้อยหนีก็
ก็พออีอยากของเขียมอย่าง
ถ้าจับหนีก็พิจารณาโลดเด้อ
ผม
เออ
กลับไปด้วย
เพราะตกลงกับโยมทนายอัศวินไว้อยู่
เป็นบอกอาจารย์ลงเท่าไหร่ครับ
อืม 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 ถ้าร้อยหนีก็พิจารณาโลดอืม
กราบลงพร้อมกันกราบ
อืม อืม
เราท่านขอปฏิบัติพร้อมกันตั้งคำบันเต1 2 3
สังฆังพันเต อุปสัมปดังยาจามะ อุลุมปตโนพันเตสังโฆ อนุกัมปังปาดายะ ทุติยัมปิพันเตสังฆัมอุปสัมปดังยาจามะอุลุมปตโนพันเตสังโฆอนุกัมปังปาดายะตาติยัมปิพันเตสังฆังอุปสัมปดังยาจามะอุลุมปตโนพันเตสังโฆอนุกัมปังปาดายะ
กราบลงพร้อมกันครับ
อิดานิโคปันเตอะยัญจะอริโยนามาสัมเนโรอายัญจะจารุวังโสนามาสัมเนโรอายัญจะติรปุญโญนามาสัมเนโรมามาอุปสัมปดาเปกขาอุปสัมปดังอกังกมานาสังฆังยาจันติหังสบะมิมังสังฆังอาเชสามิสาธุปันเตสโพยังสังโฆ อิมันจะ อาริยังนามาสัมเนรังอิมันจะจารุวังสังนามาสัมเนรังอิมันจะทิรปุญญังนามาสัมเนรังอันตรายิเกธเมปุจิตวาตตปตกันตังยตวายติจตุเตนะกเมนะอกุเปนะทาระละเคนะอุปสัมปาเดมาติกามสเนตานังกโรตุ
สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจะอาริโย อายัญจะจารุวังโส อายัญจะธีรปุญโญ อายัสสมะโตติสารัสสอุปสัมปดาเปคา ยดิสังคัสสะปะตะกลังอาหังอาริยัญจะจารุวังสัญจะธีรปุญญัญจะอันตรายิเกธัมเมปุชยัง รูปที่สองรูปที่สามนั่งพระเพียบลงก่อน เดี๋ยว ตัวเองรูปที่หนึ่งคุกเข่าไว้ พนมมือไว้ พนมมือไว้ อยู่เฉย สุนาเส อาริยาอายันเตสัจจกาโลภูตกาโล ยังจาตังตังปุชฌามิสันตังอธิติวัตบังอสันตังนาทิติวัตบังสันติเต เอวรูปาอาบาทา กุฏทังตอบนัตถิพันเต
นัตถิภันเต
กันโด
นัตถิภันเต
กิลาโส
นัตถิภันเต
โซโส
นัตถิภันเต
อาปมาโร
นัตถิภันเต
มนุสโสสิ
อามะภันเต
ปุริโสสิ
อามะภันเต
ภุชิโสสิ
อามะภันเต
อนันโนสิ
อามะภันเต
นาสิราชภโต
อามะภันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะภันเต
ปริปุณณเวสติวัสโสสิ
อามะภันเต
ปริปุณนันเตปัจจจีวรัง
อามะภันเต
อินนาโมสิ ตอบอหังภันเต
อาหังภันเต
อาริโย
อาริโย
นามะ
นามะ
โกนามะเตอุปชาโย
อุปชาโยเมอัสมา
อุปชาโยเมพันเต
อุปชาโยเมภันเตอัสมา
อายสมา
ติสาโลนามะ
ติ นั่งพับเพียบลงรูปที่สองคุกเข่าขึ้น สุนาสิจารุวังสะอายันเตสัจจกาโลภูตกาโลยังจาตังตังปุจฉามิสันตังอธิติวัตบังอาสันตังนาทิติวัตบังสันติเต เอวรูปาอาบาธา พุทธัง
นัตถิภันเต
กันโด
นัตถิภันเต
กิลาโส
นัตถิภันเต
โสโส
นัตถิภันเต
อัปปมาโร
นัตถิภันเต
มนุสโสสิ
อามะภันเต
ปุริโสสิ
อามะภันเต
ปุจิตโสสิ
อามะภันเต
อนันโนสิ
อามะภันเต
นาสิราชภโต
อามะภันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะภันเต
ปริปุณณเวสติวโสสิ
อามะภันเต
ปริปุณนันเตปตาจีวรัง อามะ
อามะภันเต
กินนาโมสิ
อหังภันเต จารุวัสโส นามะ
โกนามะเตอุปชายโย
อุปชายโยเมภันเต อายสมา ติสาโรนามะ
นั่งพับเพียบลง ศีรษะภูเขาขึ้น สุนาเสธีรปุญญาอายันเตสัจจกาโลภูตกาโลยังจาตังตังปุจฉามิสันตังอธิติวัตบังอสันตังนาทิติวัตบังสันติเต เอวรูปาอาบาธา พุทธัง
นัตถิภันเต
กันโด
นัตถิภันเต
กิลาโส
นัตถิภันเต
โสโส
นัตถิภันเต
อาปมาโร
นัตถิภันเต
มนุสโสสิ
อามะภันเต
ปุริโสสิ
อามะภันเต
ภุชิโสสิ
อามะภันเต
อนันโนสิ
อามะภันเต
นาสิราชภโต
อามะภันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะภันเต
ปริปุณณเวสติวัสโสสิ
อามะภันเต
ปริปุณนันเตปตะจีวรัง
อามะภันเต
อินนาโมสิ
อหังภันเตถิระปุญโญนามะ
โกนามะเตอุปชายโย
อุปชายโยเมภันเตอายสมาติสาโรนามะ
ทั้งหมดคุกเข่าขึ้นคุกเข่าพนมมือไว้ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อายัญจะอาริโย อายัญจะจารุวังโส อายัญจะธีรปุญโญ อายัสสมโตติสารัสสอุปสัมปดาเปคาปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปตาจีวรังอาริโยจาจารุวังโสจาธีรปุญโญจาสังฆังอุปสัมปดังยาจันติอายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะยดิสังฆัสสะปะทะกลังสังโฆ อาริยัญจาจารุวังสัญจาธีรปุญญัญจาอุปสัมปาเดยะอายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะเอสาญติ สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจะอาริโย อายัญจะจารุวังโส อายัญจะธีรปุญโญ อายัสสมโตติสารัสสอุปสัมปดาเปคา ปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปตาจีวรังอาริโยจาจารุวังโสจาธีรปุญโญจาสังฆังอุปสัมปดังยาจันติอายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะสังโฆ อาริยัญจาจารุวังสัญจาธีรปุญญัญจาอุปสัมปาเดติอายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะ ยัสสายัสสมโตขมติอาริยัสสจาจารุวังสัสสจาธีรปุญญัสสจาอุปสัมปทาอายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะโสทุนหัสสะยัสสนะขมติโสภาเสยะดุติยัมปิเอตมะทังวดามิ สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจะอาริโย อายัญจะจารุวังโส อายัญจะธีรปุญโญ อายัสสมโตติสารัสสอุปสัมปดาเปคา ปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปตาจีวรังอาริโยจาจารุวังโสจาธีรปุญโญจาสังฆังอุปสัมปดังยาจันติอายัสสมตาติสาเรนะอุปัชฌาเยนะ สังโฆ อริยัญจะจารุวังสัญจะธีรปุญญัญจะอุปสัมปาเดติอายัสสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะ ยัสสะยัสสมโตคามติอาริยัสสจะจารุวังสัสสจะธีรปุญญัสสจะอุปสัมปดาอายัสสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะโสตุนหัสสะยัสสนะคามติโสภาเสยาตติยังปิเอตมะทังวดามิ สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายัญจะอาริโย อายัญจะจารุวังโส อายัญจะธีรปุญโญ อายัสสมโตติสารัสสอุปสัมปดาเปคา ปริสุทธาอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณมิเมสังปตาจีวรังอาริโยจาจารุวังโสจาธีรปุญโญจาสังฆังอุปสัมปดังยาจันติอายัสสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะ สังโฆ อริยัญจาจารุวังสัญจาธีรปุญญัญจาอุปสัมปาเดติอายัสสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะ ยัสสายัสสมโตคามติอาริยัสสจาจารุวังสัสจาธีรปุญญัสสจาอุปสัมปดาอายัสสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะโสตุนหัสสะยัสสนะคามติโสภาเสยาอุปสัมปันนาสังเคนะอาริโยจาจารุวังโสจาธีรปุญโญจา อายัสสมตาติสาเรนะอุปชาเยนะคามติสังคัสสะตัสมาตุนหิเอวะเมธังทารยามิ เอาบาตรออกจากบาก่อน
เอามาเลยก็ได้เอามาเก็นพระเรื่องมาพี่
มาแล้ว
ไอ้นุ่มมาใช่หรอ
หลังท่าน
ตาไอ้นุ่มๆ แบบกับวิธีเด้อเอาที่วิธีมาให้พระ
ข้างหลังข้างหน้า
เอามาทั้งถาดแจกกันเองมาทั้งถาดเลย
ขึ้นก่อน พนมมือขึ้นไว้
ไม่ต้องขึ้นบนนะโยม
กราบลง
เอามาข้างล่างเอามาข้างล่าง เอามาข้างล่าง ลงไปข้างล่างตาลงไปข้างล่างก็ได้ มาเจ้ามาหาครูบาคนนึงหาองค์นี้คนนึง
สองมา
แจกกันเอง
อ้อมไปข้างหลัง หมดแล้วที่สองมา
หนึ่ง สอง
นั่ง
นี่เราเจ็บ
มี
ตามสเต็ปภูเขาเข้าไป
นั่งอยู่
เปล่ามาข้างบนไหนล่ะคือมานั่งนี่นั่งนี่นี่
ว่าไปยัง
นั่งเครื่องนี่เห็นว่าคนปูสนะหายแล้วนี่
เอาไปแจกกันแจก
นั่งนี่คนปูสนะหายย่างดีพระกันย่างไปเสีย
จับเป็นสอง
ปูหนอนเนี่ยมาท่านจะบอกปูหนอนเนี่ยมาจะบอก ผ่านว่างไว้บาดว่างผ่านว่างส่งไป ไป ลืมเมื่อกันเลยละหัวใจข้ามูยังเลยคุณ
กราบลงพร้อมกันกราบ กล่าวคำขอนิสัยพร้อมกัน1 2 3
อาหังพันเต นิสยังยาจามิ ดุติยัมปิอหังพันเตนิสยังยาจามิตติยัมปิอหังพันเตนิสยังยาจามิอุปชายโยเมพันเตโหหิอุปชายโยเมพันเตโหหิอุปชายโยเมพันเตโหหิ
โอปายิกัง
สาธุพันเต
ปฏิรูปัง
สาธุพันเต
ปัสสริเกนะสัมปเนหิ
สาธุพันเตอชาตเคดานิเทโรไมหังพาโลอหัมปิเทระสะพาโลอชาตเคดานิเทโรไมหังพาโลอหัมปิเทระสะพาโลอชาตเคดานิเทโรไมหังพาโลอหัมปิเทระสะพาโล
กราบลงพร้อมกันกราบ มีความ
เสียงดังเสียงดัง
โอปายิกัง
ว่าตามครับ
ฮะ
ตอบแล้วครับ
ตอบแล้วบอก
วันนี้พระสงฆ์จะทำ
อ๋อ บัดนี้พระสงฆ์จะทำการอุปสมบทกรรม คือการประกาศกันและการยกตัวเธอขึ้นเป็นอุสัมบันภิกษุในพระพุทธศาสนา ในกรรมวาจาเบื้องต้นนั้นจะต้องออกชื่อผู้อุปสมบทด้วยจะต้องออกชื่อพระอุชายะด้วย เมื่อท่านถามว่ากินาโมสิเธอชื่ออะไร รูปที่หนึ่งหมายถึงตัวเธอเอง และบอกกับท่านว่าอาคังพันเตอาคะเตโชนามะข้าพเจ้าชื่อว่าอาคะเตชะ รูปที่สองเมื่อท่านถามว่ากินนาโมสิเธอชื่ออะไร พึงหมายตัวเธอเองและบอกกับท่านว่าอาคังพันเต ชิตจิตโตนามะข้าพเจ้าชื่อว่าชิตจิตตะ รูปที่สามเมื่อท่านถามว่ากินนาโมสิเธอชื่ออะไร พึงหมายตัวเธอเองและบอกกับท่านว่าอาคังพันเตอภินันโดนามะข้าพเจ้าชื่อว่าอภินันดะ เมื่อท่านถามถึงพระอุชายะว่าโกนามะเตอุปชายโยอุชายะของเธอชื่ออะไร พึงหมายตัวเราเองและบอกกับท่านว่า อุปชายโยเมพันเตสมาติสาโรนามะอุปชายะของข้าพเจ้าชื่อว่าติสาระ เมื่อท่านถามบอกบาจีวรสมณบริขารที่สวมอยู่ในกายว่าสิ่งนี้ชื่อนี้สิ่งนี้ชื่อนี้ ด้วยมคตภาษาก็จงรับว่าอามะพันเตอามะพันเต และจดจำชื่อนั้นๆไปใช้อธิษฐานกิจในพระบวรพุทธศาสนาต่อไป
เดี๋ยวให้องค์นี้ตอบ อะยันเตปโต
อามะพันเต
อะยังสังฆาติ
อามะพันเต
อะยังอุตราสังโฆ
อามะพันเต
อะยังอันตรวาสโก
อามะพันเต
กัตถะอมุหิโอกาเสติทาหิ ผมมองขึ้น
ใส่ชื่อเด้อเดินผิดให้ถูกทางเด้อ
อะยันเตปโต
อามะพันเต
อะยังสังฆาติ
อามะพันเต
อะยังอุตราสังโฆ
อามะพันเต
อะยังอันตรวาสโก
อามะพันเต
กัจฉะอมุหิโอกาเสติทาหิ
ก่อนผมเกี่ยงแนวบ่เกี่ยงแนวเนาะ ต้องใส่ฝ่าว
อะยันเตปโต
ลูกบวบมันจะโดด
อามะพันเต
อะยังสังฆาติ
อามะพันเต
อะยังอุตราสังโฆ
อามะพันเต
อะยังอันตรวาสโก
อามะพันเต
กัจฉะอมุหิโอกาเสติทาหิ
<coughs>
มึงใส่ย่างคิดเดียวลูกเอาชื่อไว้ รักแร้นี้ไว้นี่มันสิเหี่ย เอาไว้ ขึ้น
โยมหลาย สุนาตุเมพันเตสังโฆ อากาเตโชจะชิตาจิตโตจะอภินันโดจะอายัสมโตติสารัสอุปสัมปดาเปคา ยาดิสังฆสปตะกลังอาหังอากาเตชันจะชิตาจิตตันจะอภินันดันจะอนุสาสยัง